คลิปนี้มาพบกับช่องแม่รุ่งอีกเช่นเคยจ้า มื้อนี้แม่รุ่งจะพาทุกคนทำเมนูอร่อยๆ แซ่บๆ นะคะ สำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนักอยู่หรือว่าบ่อยากจะกินแบบนี้ก็เลื่อนผ่านได้เด้อจ้า เพราะว่าแม่รุ่งเป็นคนหนึ่งที่ชอบทำเมนูนี้สุดๆ นะคะ นั่นก็คือของหวานจ้าพี่น้อง อ้าว คือเฉลยไวแท้ <laughs> นั่นล่ะจ้า เฮ็ดของหวานกันค่ะพี่น้องคะ อันนี้นะคะเป็นมันเลือดนกค่ะทุกคน แต่ว่าสำหรับบ้านแม่รุ่งเองนะคะ ที่แถวต่างจังหวัดเนาะค่ะ กันก็คือภาคอีสานเนาะ อยู่ก็คือจะเรียกมันเล็บช้างจ้าพี่น้อง มันเล็บช้าง มันเท้าช้าง ก็คือมันจะหัวบักอย่างใหญ่เลยค่ะ หัวแบบใหญ่มากๆ เลยนะคะ อันนี้ที่นำมาให้ดูก็คือเป็นบางช่วง บางแบบนิดหน่อยนะคะทุกคน เอามาทำบ่หลายค่ะ ทำไม่เยอะ ทำพอกินเนาะ แม่รุ่งก็จะเอามาล้างน้ำทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นเนาะค่ะเนาะ วิธีการทำของหวานที่เป็นมันเลือดนกหรือว่ามันเล็บช้างของแม่รุ่งเนาะค่ะ ก็จะทำแบบง่ายๆ ตามใจฉันเนาะ จะบ่คือจั่งกับช่องอื่นๆ หรือว่าพี่ๆ ท่านอื่นเนาะค่ะ แต่ว่ารับประกันความแบบหอมหวานแน่นอนพี่น้อง แซ่บคือเก่า โอเคจ้า หลังจากที่เฮาหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่รุ่งก็จะเอาใส่น้ำไว้เนาะ และแม่รุ่งก็จะตั้งน้ำให้เดือด เอามันที่เฮาหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาไปต้มก่อนจ้า เอาไปต้มสักหนึ่งน้ำ ก็คือไม่ต้องต้มนานนะคะทุกคน ไม่ต้องต้มนาน เพราะว่าถ้าเกิดต้มนานแล้ว ตัวมันของเฮานี่ เขาก็จะสุกค่ะ มันก็จะหน้าตาไม่อร่อยนะคะทุกคน เฮาต้องดูด้วยนะคะว่า พอที่จะต้มให้เมือกของเขาออกเนาะ ก็คือมันจะเป็นยางๆ เมือกๆ อยู่นะคะ เฮาก็คือต้มเอาน้ำแรกออกก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าคนอื่นทำยังไงเนาะ แต่ว่าแม่รุ่งทำสูตรนี้นะคะ ก็ได้ความอร่อยเหมือนกันค่ะ อ้อ ลืมบอกไปนะคะ แล้วสูตรนี้แม่รุ่งกะไม่ได้แช่น้ำปูนใสด้วยนะคะทุกคน โอเค แล้วเฮาก็มาตั้งกะทินะคะ ตั้งน้ำกะทิแล้วก็ใส่มันของเราที่เราต้มไว้ครั้งแรกนะคะ เอาใส่ลงไปเลยจ้ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็เกลือนิดหน่อยเนาะจ้ะ ก็จะทำให้ของหวานของเฮากลมกล่อมแซ่บนัวละจ้ะทุกคน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า
นี่ของหวานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาชิมดู ตัก ชิมดู แซ่บบ่ มันหวานบ่ เยี่ยม เอา
บ่หวาน มันกินแทนคอนะ
บ่หวานก็ว่าแทนคอ แนวใดอีก เนาะ เยี่ยมเด้อ เยี่ยมบ่ <laughs> ของหวานเสร็จแล้วพี่น้อง